สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทางรถยนต์มือสองขอนแก่นด้วยครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามีรถยนต์ Toyota Camry สองจุดสี่ Hybrid ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับผมสำหรับคันนี้เป็น Toyota Camry Hybrid พร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับผมอ่า คันนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังเดิมๆสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นคันนี้ไม่เคยเคลียร์สีเลยน็อตไม่เคยขยับสักตัวนะครับผมคันนี้ถือว่าสวยจริงๆนะครับ สำหรับคันนี้แบตเตอรี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาได้ ห้าถึงหก เดือนที่แล้วนะครับผมอ่าลูกค้าคนเก่านะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วสามารถใช้ได้อีก เก้าถึงสิบ ปีเลยนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจเกี่ยวกับ พวกไปทำงานทุกวันนะครับผมอ่าสำหรับคันนี้ประหยัดน้ำมันมากครับผมอ่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างมอเตอร์กับไฟฟ้านะครับผมอ่าหรือจะเป็นน้ำมันกับไฟฟ้านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม เดิมๆเลยสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอให้คุณลูกค้าดูกันนะครับ ภายในนี่ เดิมๆนะครับผมไม่มีการตกแต่งอะไรๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่า เรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ารถกันเลยนะครับผม อ่า ไฟหน้านะครับผมก็จะเป็น ไฟโปรเจคเตอร์ผสมผสานกับตัวไฟหลอดของฮาโลเจนนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับจะเป็นออกสีฟ้านะครับผมแสดงบ่งบอกถึงว่ามันเป็นตัวไฮบริดนะครับผมอ่าถ้าเกิดไม่ใช่ตัวไฮบริดเนี่ยมันจะเป็นแบบสีเทาๆนะครับผมเป็นแบบโครเมียมเหลี่ยมๆนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฮบริดก็จะมีเซ็นเซอร์อ้อมคันให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผมด้านหน้านะครับ ก็จะมีรอยตำหนินะครับผมอ่า จะให้ดูนะครับผมจะมีรอยตำหนิตรงนี้ อ่า รอยตำหนิของตัวส่วนด้านหน้านะครับผม สภาพโดยรวมถือว่าสวยงามนะครับผม อ่าเรามาดูต่อไปครับผม คันนี้นะครับผมมีบริการล้างฟรีนะทางเรายังไม่ ล้างนะครับผมถ้าลูกค้า สนใจเราก็จะล้างให้ฟรีนะครับผม อันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับตัวนี้เป็นยาง สองศูนย์ห้าทับหกสิบ ตัวนี้เป็นขอบ สิบหก ยางเป็นยางปี สองพันสิบแปด นะครับคุณลูกค้าอ่ายางปี สิบแปด ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็โลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับผม อ่าเรามาดูด้านในกันครับ เปิดออกมานะครับผมกระจกนะครับ จะเป็นของ Toyota นะครับผมอ่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงกระจกเดิมๆเลย เรามาดูในส่วนของแผงประตูฝั่งผู้โดยสารครับ อ่า ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะครับผมอ่า เลื่อนลงออโต้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเรือนไม้ให้ด้วยนะครับผมอ่าเพื่อเพิ่มความหรูหรานะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องเก็บของนะครับผมมาเรามาดูน็อตครับ น็อตนะครับผมเป็นน็อตเดิมๆเลยน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมีการทดลองขับให้ด้วยนะครับผมจะเป็นอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้ดูนะครับ ดูรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับผมเดิมๆเลยอ่าดูรอยซิลิโคนลากยาวไม่มีการแต่งเติมไม่มีการชนนะครับผม ตัวนี้เราจะมาดูในส่วนของตัวเพจตัวนี้เป็นปี สองพันสิบ พร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับผมสติกเกอร์อะไรอยู่ครบอ่าไม่มีการทาสีเพิ่มน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับผมอ่า น็อตไม่มีขยับสักตัวสวยงามครับ อ่านี่ก็มีในส่วนของตัว ยี่ห้อมันนะครับผมเป็น Camry อ่า เรามาดูในส่วนของตัวเบาะนะครับผม อ่าสักครู่นะครับ เรามาดูในเบาะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมทั้งคนขับและก็ผู้โดยสาร นะครับผมอ่าเบาะนะครับก็จะมีรอย อ่าจะเป็นรอยยับนะครับตามการใช้งานนะ อ่า เบาะถือว่าสวยงามครับผมไม่มี รอยขาดนะครับผมมีรอยแตกรอยย่นตามการใช้งานนะครับผม อ่าเรามาดูในส่วนของตัว ภายในรถกันครับ อ่าดูช่องเก็บของครับก็จะมีในส่วนของตัวคือเอ้ยคู่มือรถนะครับผมขออภัยครับอ่ามีคู่มือรถให้นะครับใครที่อยาก หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็จะมีข้อคู่มือให้นะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของนะครับแล้วก็ตัดกับเป็นพัสดุไม้นะครับผมตัวนี้ก็จะมี แอร์แบ็กคู่ด้านหน้านะครับในส่วนของตรงนี้กับตรงพวงมาลัยนะครับผมตัวนี้มี เอ บี เอส ด้วย อ่าเรามาดูคอนโซลหน้าครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสวยงามเรียบเนียนนะครับสำหรับคันนี้อ่า อ่าภาษีนะครับผมเป็นภาษีปีหกห้านะครับผมตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่าไฟเปิดปิดปกติทุกอย่างนะครับผมเรามาดูเพดานด้านบนกันครับเพดานนะครับสวยเรียบเนียนนะครับผมไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยขาดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไฟนะใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผมอ่า อ่า นี่จะเป็นในส่วนของ ที่ใส่แว่นตานะครับผม ในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้กระจกไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสวยงามเลย อ่า เรามาดูในส่วนถัดไปกันเลยนะครับผม อ่าส่วนถัดไปผมจะพาไปดูในส่วนของ แผงประตูฝั่งด้านหลังกันครับ สวยงามครับผมแผงประตูไม่มีรอยขาดรอยย่นไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่า อันนี้ก็จะมีช่องใส่ของต่างๆนะครับผมอ่าสวยงามครับผมตัวนี้จะเป็น หนังนะครับผมอ่าเป็นผ้านะ สวยงามครับผม สติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับ อ่าได้ดูต่างๆนะครับผมอ่า ดูในส่วนมุมนี้บ้างครับ เดิมๆเลยนะครับผมคันนี้ไม่มีต่อเติมอะไรทั้งสิ้น อ่า ในส่วนนี้เบาะนะครับสวยงาม ดูครับผม ตามจุดต่างๆนะครับ ให้ดูช้าๆนะครับผมเห็นความสวยงามนะครับผม เบาะไม่มีรอยแตกหักอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีรอยขาดรอยขูดขีดเรามาดูด้านในกัน อ่า ถือว่านั่งสบายครับผม อ่าถือก็มีในส่วนของตัวที่ เก็บของนะครับผมเป็นแบบกระเป๋าจิงโจ้นะครับสองฝั่งเลยอ่าตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวแอร์ด้วยนะครับผมอ่า ส่วนต่อไป ผมชอบมากนะครับตรงนี้จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้ด้วยและนะครับผมตัวนี้ ก็ยังมี อ่า มันคืออะไรนะครับผมมันเชื่อมต่อกับตัวท้ายด้านหลังนะครับตัวนี้ก็ได้มีที่กรองอากาศให้ด้วยนะครับผม อ่าอยู่ด้านในนะแต่ผมเปิดแฟลชไม่ได้อะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมตัวนี้ก็ได้เชื่อมต่อกันนะครับผมถือว่าสุดยอดมากเลย ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของตัวม่านกันแดดให้ด้วยนะครับผมอ่าสามารถเปิดปิดได้ใช้เป็นแบบแมนนวลนะครับผมใช้มือนะ อ่า อ่ามีทั้งสองฝั่งนะครับผมในส่วนนี้ก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับผมในส่วนของตัวฝั่งท้ายนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูอีกฝั่งตัวนี้ก็จะมีไฟให้ด้วยโอ้โห ผมคิดว่ามีแค่ด้านหน้านะด้านหลังก็มีเช่นเดียวกันนะครับผม อ่า ส่วนถัดไปนะครับผมจะพามาดูในส่วนของตัวท้ายรถกัน อ่า ในส่วนท้ายรถเนี่ยมันต้องใช้รีโมทนะครับผมแล้วก็สามารถเปิดได้ทั้งตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวรีโมท รีโมทก็จะเป็นในส่วนประมาณแบบนี้นะครับเป็นเปิดปลดล็อกนะครับ แล้วก็เปิดท้าย อ่าเปิดละ ในส่วนท้ายเนี่ยผมจะให้ดูนะครับจะเป็นในส่วนของไฟท้ายสีฟ้า บ่งบอกถึงเป็นตัวไฮบริดนะครับผม อ่าตัวนี้โลโก้อะไรอยู่ครบนะครับผมไฮบริด Camry นะครับ อ่า เรามาดูท้ายกันจะมีในส่วนของตัวเปิดตรงนี้นะครับแต่ว่ากุญแจเราเนี่ยต้องอยู่กับตัวเรานะครับผมอยู่ข้างๆเราถึงจะเปิดได้ ส่วนท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยางอะไหล่มีให้ครบนะครับผมอ่า ยางอะไหล่มีให้ครบ อันนี้เดิมๆนะครับผมไม่มีเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับผมตัวนี้ ด้านท้ายเนี่ยจะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็มีในส่วนของไฟทับทิมนะ อ่า ในส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับผมอ่า นี่น่าจะไม่มีอะไรแบตเตอรี่ในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของตัวยางอะไหล่ให้ด้วยนะครับผมด้านล่าง อ่าในส่วนนี้ที่ผมพูดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีในส่วนของตัวที่มันเนี่ย มันจะทะลุไปกับตัวด้านหลังนะครับผมของผู้โดยสารนะสามารถวางของแล้วก็หยิบได้สบายนะครับผม อ่าถือว่าสะดวกเลยทีหนึ่งอันนี้เดิมๆนะครับผม อ่ามีไฟให้ด้วย เราไปกันต่อนะครับผมน็อตเดิมๆนะผมจะให้ดูน็อต ไหนล่ะมีไหมเอ่ย ตัวนี้ก็ผมเพิ่งดูเหมือนกันเนี่ย อ่า ตัวนี้นะครับผม อ่ารอยตัวหนังสืออยู่ครบนะครับผมเดิมๆนะคันนี้ผมก็เพิ่งล้างภายนอกมานะครับผม อ่าเราไปกันต่อเลยนะครับ ตัวฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้โลโก้ไฮบริดนะครับผมด้านท้าย เดิมๆเลย มาดูแผงประตูครับแผงประตูสวยงามนะครับผม อ่า ให้ดูตามซอกต่างๆนะครับผมไม่มีรอยขีดข่วนรอยแตกอะไรทั้งสิ้นนะครับเบาะสวยงามนะครับผม อ่า เบาะสวยงามเลย อ่า เอามาดูในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของตัวคีย์เลสให้ด้วยนะครับผมอ่ากดครั้งหนึ่ง กระจกพับเก็บไฟฟ้านะครับผมอ่าปิดอัตโนมัติเลยถ้าจะเปิด เปิดได้เลย อ่า กระจกเนี้ยจะเป็นกระจกสองชั้นนะครับผมจะเป็นเพิ่มศักยภาพในการมองนะครับผมวิสัยทัศน์นะอาจจะมีสองชั้นตรงนี้นะครับผม เอามาดูด้านแผงประตูกันครับผมเป็น ออโต้ เป็นไฟฟ้าบวกกับออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับผมก็จะเป็นเปิดปิดนะครับผม อ่าที่ก็ผสมผสานกับตัวเรือนไม้นะครับผมเราจะมาดูในส่วนของตัวน็อตกันก่อนครับ น็อตเนี่ยจะเป็นน็อตเดิมๆนะครับผมไม่มีป้ายสีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมรับประกันได้ อ่าเดิมๆเลย น็อตไม่มีขยับนะครับผมสวยงามสติกเกอร์บอกลมยางอะไรอยู่ครบนะครับผมถุงลมนิรภัยอ่า ให้ดูน็อตต่างๆนะครับผมเดิมๆเลยสามารถทักไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมอ่าแล้วก็มีระบบ ในหน่วยความจำนะครับผมอ่าสามารถเซตตัวที่หนึ่งตัวที่สอง อ่าตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้านะครับผม อ่านี่ก็เปลี่ยนส่วนของห้องเครื่องนะครับ เรามาดูด้านในกัน เรามาดูเลขไมล์กันครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของปุ่ม Boost Start นะครับ อ่า ผมขอเปิดแอร์ก่อนร้อนมากนะครับผมเอามาดูตรงส่วนตรงนี้กันก่อนมาเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่แอร์ด้านหน้าแล้วก็เป็นตัวปรับของตัวเวลานะครับผมอ่าเป็นไฟฉุกเฉินในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอ ปรับ ข้อมูลต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเล่น ดี วี ดี เอ เอ็ม วิทยุต่างๆในการโทรเข้าโทรออกรับสายตัวนี้มีบลูทูธด้วยนะครับผม อ่า ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับอุณหภูมิฝั่งด้านซ้ายในส่วนนี้ก็จะเป็นปรับของฝั่งด้านขวานะครับผมจะแยกกันจะไม่มีการรวมกันนะครับผมอ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นปรับพัดลมนะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นเลือกโหมดนะครับผมว่าจะเอาให้ใส่ไปตรงขาไหมหรือว่าใส่เฉพาะตรงขาอย่างเดียว ก็จะมีให้เลือกนะครับผม ตามความพอใจเลย อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูส่วนส่วนถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวปรับความเย็นของตัวเบาะนะครับผมทั้งสองฝั่งนะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับอ่าเราก็เลือกนะครับผมเลือกหมุนนะ อ่าจะเอาเบอร์สามนะครับผมเบอร์เบอร์สามปุ๊บกดลงไป ตัวนี้เนี่ยก็จะเย็นในทันทีอ่าลมมันก็จะออกมานะครับผม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเปิดม่านนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู ตัวนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยยังไม่เปิดนะครับผมจะกดรอบหนึ่งปุ๊บ เปิดให้ละ อ่า และอีกทีหนึ่งที่ สำคัญนะครับผมเวลาเราใส่เกียร์ อาร์ ปุ๊บ ท้ายเนี่ยก็จะอันนี้ให้ เห็นไหมครับ ก็จะดับลงให้ ถือว่าดีอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผม อ่า ในส่วนถัดไปนะครับผม ผมจะพามาดูในส่วนของ ที่เก็บของนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ อ่า ก็มีในส่วนของตัวเต้าเสียบสายชาร์จให้ด้วยนะครับผม อ่า แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี เอ้ย เป็นเต้าเสียบนะครับ ขออภัย ในส่วนช่องเก็บของมีอะไรบ้าง อ่า ในส่วนของด้านบน ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ พวกใส่ของสิ่งต่างๆ เครื่องใช้ของเรานะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับ ตัวเพิ่มเสียงซิงก์กับตัวเล่นวิทยุวิดีโอนะครับผม อ่า ในส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของตัว Cruise Control ปรับความเร็ว อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะครับผมตัวนี้ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของตัวด้านในนะครับ เบรกมือนะครับ จะอยู่ในส่วนของตรงฝั่งเท้านะครับผม อ่า ต้องเป็นตัวเหยียบนะครับผม อ่า เรามาดูส่วนถัดไปกันเลย เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าโลนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับจะไม่มีในเกณฑ์ของตัวรอบนะครับ จะเป็น ตัวบอกอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันแทนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวความร้อน ตัวนี้เนี่ยเวลาเราขี่ไปนะครับผมนะ ผมจะทำขี่ให้ดู พอผมขี่ไปปุ๊บ อ่า มันจะบอกอัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันนะครับผม ตัวนี้อัตราสิ้นเปลืองประมาณ ห้าถึงหก นะครับผม อ่า ก็จะบอกประมาณนี้นะครับผม อ่า อ่า พอเรากดเบรกนะครับผม จะไม่เหยียบคันเร่งนะ ตัวไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานแทนนะครับผม อ่า จะไม่ใช้ในส่วนของตัวน้ำมันเลยนะครับ ถือว่าประหยัด ได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับคนที่ไปทำงานนะครับ อ่า ในส่วนถัดไป เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผม จะพาไปดูห้องเครื่องนะครับ เราไปดูกันเลย เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโช้คให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผม น็อตเดิมๆไม่มีขยับสักตัวนะครับ อ่า ตัวนี้น็อตก็จะเป็นในส่วนของตัวสีมันจะลอกนะครับผมก็เป็นหลายปีแล้วนะครับผมเป็นประมาณ สิบ กว่าปี สิบเอ็ด ปีแล้ว สีก็จะลอกตามการใช้งานทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมตัวนี้ไม่มีรอยงัดแงะนะครับ รับประกันได้ อ่า ดูรอยเบ้าโช้คนะครับผม อ่า รอยตะเข็บต่างๆนะครับน็อตเดิมๆไม่มีเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เครื่องเดิมๆเลย ตัวนี้มี เอ บี เอส นะครับผม คันเดิมอะไรเดิมนะครับผม อ่า ตัวสัญลักษณ์ต่างๆ โลโก้ โตโยต้าอยู่ครบนะครับผม แผงกันความร้อนยังถือว่ายังใหม่นะครับ สติกเกอร์คำเตือนอะไรอยู่ครบนะครับ มอกอ่า ผมจะให้มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม เสียงเครื่องยนต์ถือว่านิ่งมากนะครับผม อี พี ต่อไปนะ ผมจะมาทำการทดลอง ขับให้ดูนะครับผม อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ห้องเครื่องเรายังไม่ล้างนะครับ สภาพก็เลยดูประมาณนี้ แต่ถ้าล้างออกมาถือว่าดูใหม่เอี่ยมมากเลยนะครับผม ทางเราจะมีบริการล้างให้นะครับผม อ่า โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม